หม้อ หม้อ กระทะ กระทะ แก้ว แก้ว มีด มีด เขียง เขียง หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าว กระชอน กระชอน ช้อน ช้อน คีมคีบ คีมคีบ คีมคีบอาหาร คีมคีบอาหาร ตะเกียบ ตะเกียบ กาน้ำร้อน กาน้ำร้อน เครื่องปั่น เครื่องปั่น เตาอบ เตาอบ ฟอยล์ห่ออาหาร ฟอยล์ห่ออาหาร เตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้า มีด มีด ส้อม ส้อม จาน จาน ถ้วย ถ้วย